สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะส่งแค่เดือนละ 6,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำผสมกับสีน้ำเงินนะคะ Airbag ABS กระจกปรับไฟฟ้าระบบ central lock นะคะเครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ เบาะลายสวยนะคะ สีดำผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลยนะคะ ขับโตโยต้านี่หายห่วงเลยนะคะ อะไหล่มีทั่วประเทศนะคะ ศูนย์โตโยต้ามีทั่วประเทศเลยค่ะ อะไหล่ก็ไม่แพงด้วยนะคะ สภาพดีน่าใช้ขับง่ายมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะ จัดเต็มนะคะ มีเงินเหลือกลับไปอีกต่างหากนะคะ ถ้าคนซื้อประวัติดีนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินค่ะ ยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายถูกสุดๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยาก โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ